ครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยและประจำวันจันทร์นะครับที่ 12 พฤษภาคม 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิ ในศึกมวยไทยพันธมิตร ถ่ายทอดสด ทางช่อง True for You 24 เวลา 18 นาฬิกา สมาชิกหรือ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากจะได้ข้อมูลมวยดีๆ อยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม เพียงท่าน add ไลน์ไปที่ @mt08 นะครับ หรือเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ จะไม่พลาดทีเด็ด จากทีมงานทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับวุฒิเดชสอเดชดำรง 16 ปี 165 เซนเป็นมวยจากจังหวัดตรัง ชกมาแล้ว 29 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ ก็ 54 กิโล ฟอร์มล่าสุดชนะทีโอยกที่ 3 นะบัวเก้ายอดวันของโอม แล้วก็แพ้คะแนนเจ้า บัวเก้ายอดวันของโอม แล้วก็มาแพ้ทีโอยกที่ 3 เจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจดคู่ชกของเจ้าวุฒิเดชก็คือเจ้ายอดฟ้า สิทธิวสักแก้วหรือ สิทธิอาจารย์สมโพธ21 ปี 160 เซน ชกมวยมาแล้ว 40 ครั้ง ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง ฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดฟ้าชนะทีโอยกที่ 2 จักกิจศักดิ์อุบลแพ้คะแนนผมลิขิตบอลมหาชัย คู่นี้นะความน่าจะเป็นของเกมสมองมวยฝีมือมวยอยู่ที่เจ้าวุฒิเดช เตะตั้งบังโต้ตั้งรับจับทาง มีลูกขวางหน้าฟันศอก ส่วนยอดฟ้าก็เพศเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบูดุดันต้นต้นอันตราย แต่ว่าความเป็นมวยเสียเปรียบนับคู่นี้นับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงไปที่เจ้าวุฒิเดชคู่ที่2นับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลี15 ปี 167 เซนเป็นมวยจากจังหวัดพัทลุงชกมวยมาแล้ว60 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็56 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายซุปเปอร์บอล เทนนิ่ง ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรนาคาก็แพ้คะแนนเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย ชนะคะแนนรถถังน้อยสอสำเริงชัย ชนะทีโกยกที่ 5 เจ้าเพชรแดงวันของโอม คู่ชกของเจ้าเพชรนาคาก็คือเจ้าวาซอฟสอกิจลุ่งโลด นักมวยจากประเทศมาเลเซีย 20 ปี 116 เซนน้ำหนักปล่อยๆก็ 56 กิโล ชกมวยมาแล้ว 30 กว่าครั้ง ฟอร์มล่าสุดของเจ้าวาซอฟก็แพ้คะแนนเจ้ายอดขุนทัพ J&D พัทลุง แพ้คะแนนเจ้าเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยชนะโยยกที่ 1 ตะวันฉายอาปคัดมวยไทย คู่นี้นะครับ เพชรนาคาก็ประเภทจังหวะฝีมือเตะตั้งบังโต้หมัดศอกสวนแรง ส่วนเจ้าวาซอฟนี่กระดูกการผ่านมวย เบอร์มวยนี่เสียเปรียบ แต่ว่าหัวจิตหัวใจดีนะครับกล้าแลกกล้าสวนมีลูกเตะก้านคอเก่งนะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าวาซอฟนะครับ คู่ที่3นะเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง 18 ปี 180 เซนเป็นมวยจากจังหวัดชุมพรชกมวยมาแล้ว 70 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรอันดาก็แพ้คะแนนเจ้า เพชรแสนคมสอสมหมาย ชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์แล้วก็ชนะคะแนนเจ้าชูซับ PSR มวยไทย คู่ชกของเจ้าเพชรอันดาก็คือเจ้า คฤหาสน์ช5พยัคฆ์16 ปี 170 เซนเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้ว 70 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายช5พยัคฆ์ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าคฤหาสน์ก็ชนะคะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 แพ้คะแนนเจ้าเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่ง และมาชนะคะแนนเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศ คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมเพชรอันดารูปร่างช่วงชกสูงยาวใหญ่ฝีมือดี ดักเตะดักแทงเข่าในไม่ลูกขวางหน้า ส่วนเจ้าคฤหาสน์ก็ฝีมือเตะขวาต่อยขวาเข่าในป้อมรัดฟัดตีแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก คู่นี้นับผมชอบความยาวใหญ่ของเจ้าเพชรอันดา คู่ที่4นับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ 27 ปี 175 เซนเป็นมวยจากประเทศอเมริกา ชกมวยมาแล้ว 60 กว่าครั้ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับจังหวัดภูเก็ต น้ำหนักปล่อยๆ 64 กิโล ฟอร์มล่าสุดก็ผัดแพ้ชนะกับเจ้ายอดทองไทยสอสมหมาย แพ้คะแนนสุประชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ คู่ชกของเจ้าบัวเขียวก็คือเจ้าเพชรน้ำงามพีเคแสนชัย 31 ปี 172 เซนเป็นมวยจากจังหวัดอุบล ซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรน้ำงามก็แพ้ดิโอยกที่ 2 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่วันลุมพินี แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าอาเมียงอับดุล ลาซยอฟ คู่นี้นะความน่าจะเป็นของเกมบัวเขียวก็ประเภทฝีมือเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวน ชกอยู่สม่ำเสมอเพชรน้ำงามก็กลับมาหายใจที่วันลุมพินีก็แพ้เจ้าชาติพยัคฆ์มา ฟอร์มยังไม่เข้าเท่าไหร่ เนื้อตัวร่างกายยังไม่ค่อย ยังไม่เต็มที่นะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าบัวเขียวนะครับ แล้วก็ทีเด็ดติดดาวผมนะครับ คู่แรกชอบที่เจ้าวุฒิเดชคู่ที่2ชอบที่เจ้าวาซอฟคู่ที่3ชอบที่เจ้าเพชรอันดา แล้วก็คู่ที่4ชอบไปที่เจ้าบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะครับ คู่มวยอาจมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทงกระทันหันได้นะครับ ถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทงกระทันหัน ผมจะอัปเดตไปทางช่องทางของเรานะเพียงท่าน add ไลน์ไปที่ @mt08 นะครับ หรือเพิ่มเพื่อน ID ไลน์นะมีแอดนำหน้า แล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดการอัปเดตคู่มวยในแต่ละวันนะครับ ของทางทีมงานช่องของเรานะครับ วันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากลาไปเลยครับ สวัสดีครับ